นั่นใช่เธอจริงๆเหรอ ใช่ๆถูกต้องแล้ว หน้าตาก็น่ารักดีนะ ใช่ๆเธอเป็นคนหน้าตาน่ารักดีนะ ไม่คิดว่าเธอจะทำเรื่องแบบนี้ได้อะ ได้ยินมาว่าสินเซิงคนนี้โดนผู้ชายแก่ๆเลี้ยงดูอยู่เหรอ เมื่อไม่กี่วันก่อนยังมีคนบอกว่าเธอสวยกว่าเธอเลยนะ แต่ฉันว่านะสินเซิงนะ แค่จะมาปลูกเชือกรองเท้าของแกนะยังไม่คู่ควรเลยนะ อย่าพูดแบบนั้นเลย ฉินเซิงนะสวยมาก เพียงแต่ครั้งนี้นะก็เดินทางผิดไปหน่อย เสียดายจัง ฉันไม่ได้โกหกเลยนะ คนคนนั้นน่ะอายุมากกว่าฉินเซิงจริงๆนะสิ <laughs> นี่ฉินเซินสบายดีไหม อย่าไปฟังข่าวลือที่คนอื่นเขาพูดกันนะ เซินเซินฉันเชื่อว่าโดยรูปลักษณ์ของคุณเนี่ย หากคุณจะตระกูลดังสักคนก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลย มันไม่คุ้มหรอกนะ ที่จะไปหาชายแก่ๆแบบนั้นใช่ไหมล่ะ นี่เธอว่าฉันเนี่ยถูกผู้ชายแก่ๆเลี้ยงดูเหรอ เปล่านะ ฉันอยากจะบอกว่า ฉินเฉิงน่ะ หน้าตาสวยขนาดนี้ ไม่ใช่ถูกผู้ชายแก่เลี้ยงดูอย่างแน่นอนเลย ฉันแค่เปรียบเทียบเฉยๆนะ ฉันก็ไม่เชื่อหรอกนะข่าวลือบ้าบอนั่นนะ แต่ฉันบังเอิญเห็นผู้ชายสองคนกำลังรังแกเธอนะ ฉันก็เลยไปต่อยพวกเขาซะเลย <laughs> นี่หัวหน้าซินเฉิง พวกเราทุกคนนะเชื่อในตัวหัวหน้านะ นี่นี่หัวหน้าชินเซิง คุณเท่และเก่งแกร่งมาก แน่นอนว่าคุณนะไม่ยอมให้ผู้ชายแก่ๆมาเลี้ยงดูหรอก ขอบคุณพวกนายมากจริงๆเลยนะ มีเพื่อนร่วมชั้น มีเพื่อนที่แท้จริงและจริงใจ มันเป็นความรู้สึกแบบนี้นี่เอง วิลล่าตระกูลเฉิง เอามานะ วิลล่าตระกูลชิน ชินเซิงแกหยุดนะ ผู้อำนวยการโรงเรียนโทรหาฉันอีกแล้วนะ เธอต้องเลิกกับผู้ชายคนนั้น นักเรียนมัธยมปลายผู้ชายเลี้ยงดู มันดูไม่เหมาะสม รู้สึกยังไงบ้างเนี่ย นี่ ตัดสินใจว่าฉันทำแบบนี้ไปแล้วจริงๆเหรอ ถ้าแกไม่เคยทำมาก่อนแล้วจะมีข่าวลือแบบนี้ออกมาได้ยังไงล่ะ ก็จริงอย่างที่คุณว่านั่นแหละ คุณไม่เคยเชื่อใจฉันเลยแม้แต่น้อย ต่อไปนี้เรื่องของฉัน พวกคุณอย่ามายุ่ง ฉันมีลูกสาวอย่างแกได้ยังไงกันล่ะเนี่ย พี่ชาย งั้นพี่ก็เอาคอมพิวเตอร์สเปคสูงๆของพี่มาให้ผมหน่อยสิ ไม่มีทางหรอก เข้าคำใหม่ พี่ชายผู้หญิงคนนี้พี่รู้จักเหรอ วันนี้ในโรงเรียนมีหลายคนพูดว่าเธอถูกผู้ชายแก่เลี้ยงดูเอาไว้เนี่ย แต่ว่าเธอเนี่ย ดูสวยจริงๆนะ เออเออ ฉันงงไปหมดแล้วนี่ ภาพหน้าจอนี่เป็นภาพของชินเซินนี่นะ อยู่ในวอลเปเปอร์ของโทรศัพท์พี่ชายได้ยังไง หรือว่าพี่ชายชอบชินเซินกันนะ นี่มัน หรือว่าจะเป็น พี่สะใภ้เราในอนาคตล่ะ พี่ชายครับไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ไม่มีหลักฐานหรอกนะ นี่น่าจะเป็นแค่ข่าวลือมากกว่า พี่สะใภ้สวยขนาดนี้ คนสวยไม่จะถูกอิจฉาเสมอละ อืม ถ้าอยู่ที่โรงเรียนเนี่ย เธอถูกรังแกหรือมีเรื่องอะไร ก็บอกฉันทันทีเลยนะ ดูแลฉินเซินดีๆ ถ้าดูแลเธอดีๆแล้ว คอมพิวเตอร์สเปคดีๆ ก็ไม่ใช่เรื่องยาก ที่พี่จะให้นะ ได้เลยครับพี่ชาย พี่สะใภ้ ต่อไปนี้พี่จะเป็นต้นขาใหม่ของฉัน <laughs> ฮัลโหล จินเซินถูกคนใส่ร้ายที่โรงเรียน ตรวจสอบให้หน่อยสิ ท่านประธานครับ สิ่งที่น่าสงสัยมากบ่งชี้ว่า ฉินยูโรนะ มีความน่าสงสัยมากครับ แต่ว่าเธอกระทำอย่างลับๆมาก ผมยังหาหลักฐานไม่ได้ในตอนนี้นะครับ ชินซูโรเหรอ ตระกูลฉิน ไม่ใช่ต้องการที่ดินผืนนั้นหรอกเหรอ ซื้อมันมาให้ได้ ไม่ว่าจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ก็ตาม รับทราบครับ เอ่อ คุณฟ้า เราตกลงกันไว้แล้วไม่ใช่เหรอว่าที่ดินแปลงนั้นจะให้ผมนะ เออสัญญาก็สัญญาเถอะครับ ผมไม่กล้าไปรุกรานเฮดดีกรุ๊ปแล้วนะครับ ให้คุณไปลองคุยกับเขาดูนะ ที่นี่เมืองเอสนะ อำนาจของเอสดีกรุ๊ปนะใครจะกล้าไปยุ่งด้วยล่ะ แต่ที่ดินผืนนั้นเป็นก้าวสำคัญสำหรับการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ของตระกูลฉินต่อไป ยังไงก็ต้องไปคุยกัน บริษัท เอช ดี Group สวัสดีครับ เอ่อ ไม่ทราบว่าสามารถให้เชิญพบกับประธานบริษัทของคุณได้ไหมครับ รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวโทรไปเช็คคิวท่านประธานก่อนค่ะ ได้ครับ โอเคเลย เอ่อ รบกวนคุณไปรอที่ห้องรับแขกก่อนนะคะ เดี๋ยวพอท่านประธานชุมเสร็จแล้วจะตามไปค่ะ ขอบคุณมากนะครับ ประธานบริษัทเฮดดีเนี่ยไม่ค่อยจะพบปะใครง่ายๆเลย ไม่คิดว่าเขาจะตอบตกลงซะเนี่ย ห้าชั่วโมงผ่านไป ผ่านไปห้าชั่วโมงแล้วทำไมไม่มาเลยโถ่เอ้ย เอ๊ะนั่นมันคุณหลินนี่ ผู้ช่วยท่านประธานบริษัท เอส ดี Group นี่ สวัสดีครับ ผู้ช่วยหลินสวัสดี เอ่อ คุณช่วยพาผมไปพบกับประธานบริษัทของพวกคุณได้หรือเปล่าครับ ประธานยุ่งมากนะครับ เขามอบหมายให้ผมมาพบคุณ มีอะไรก็พูดมาได้เลยนะครับ เอ่อผืนดินทางทิศเหนือของเมืองด้านตระกูลจิกของเรามีความต้องการเป็นอย่างมากเลยล่ะครับ ลองพิจารณาดูที่ว่าจะยอมให้ที่ดินผืนนั้นกับผมได้ไหม ราคาเท่าไหร่ก็บอกมาได้เลยครับ คุณฉิน ผมจะไม่พูดอ้อมๆกับคุณอีกแล้ว เราตั้งใจที่จะบอกให้ชัดเจนว่าที่ดินผืนนั้น เป็นไปโดยเจตนาของท่านประธาน ไซก็คือลูกสาวของคุณทำให้ท่านประธานของเราไม่พอใจ อะไรนะ ฉินเซิงไปทำอะไรไปท่านประธานไม่พอใจอีกล่ะ